ขอเจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาจะมาเล่านิทานเรื่องกฎแห่งกรรมของพระนางสามาวดี พระนางสามาวดีเป็นธิดาของภัทรวดีเศรษฐีแห่งเมืองภัทรวดี เมื่อครั้งเกิดโรคอหิวาระบาดอย่างหนัก ผู้คนในเมืองภัทรวดีล้มตายเป็นจำนวนมาก เศรษฐีจึงตัดสินใจพาบุตรสาวและภรรยาหนีไปตายดาบหน้า หวังพึ่งพาสหาย คือโคสกะเศรษฐีแห่งเมืองโกสัมพี ทว่าโชคชะตากลับเล่นตลก เพียงเพราะความกตัญญูอย่างสูงต่อบิดามารดา นะพระนางสามาวดียอมสละอาหารในส่วนของนางให้ท่านทั้งสองได้กินอย่างเต็มที่ ผลจากการบริโภคเกินพอดี ทำให้ร่างกายย่อยอาหารไม่ทัน บิดาและมารดาจึงเสียชีวิตในที่สุด ทิ้งให้บุตรสาวกลายเป็นกำพร้า ภายหลังเมื่อโคสกะเศรษฐีทราบเรื่อง ด้วยความสงสารและเอ็นดูนางสามาวดียิ่งนัก จึงขอรับนางสามาวดีเป็นบุตรบุญธรรม พร้อมทั้งมอบหญิงบริวารให้อีกห้าร้อยคน วันหนึ่งนางสามาวดีพร้อมด้วยบริวาร พากันไปเที่ยวงานเทศกาลรื่นเริงของเมืองโกสัมพี ความงามของนางทำให้พระเจ้าอุเทนผู้ครองนครโกสัมพี ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ รุ่งเช้าจึงมีพระราชสารไปสู่ขอนางสามาวดีกับโคสกะเศรษฐี ซึ่งนางก็ไม่ได้ขัดข้องด้วยถือว่าเป็นการแทนคุณบิดามารดา บุญธรรม ด้วยเหตุนี้พระเจ้าอุเทนจึงแต่งตั้งให้นางเป็นพระนางสามาวดี เป็นอัครมเหสีแห่งนครโกสัมพี วันหนึ่งพระนางสามาวดีได้ทราบความอัศจรรย์ของพระธรรมเทศนาที่ทำให้นางขุชชุตตลา หญิงรับใช้ร่างอัปลักษณ์กลับตัวกลับใจจากการทำบาป พระนางจึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธองค์ยิ่งนัก จึงกับร้องขอให้นางขุชชุตตลาแสดงธรรมตามที่ฟังมาให้นางฟังบ้าง ในทันทีที่นางขุชชุตตลา ได้แสดงธรรมที่ตัวเองได้ฟังจากพุทธเจ้า ก็ทำให้พระนางสามาวดีและสาวใช้บริวารทั้งห้าคน ก็บรรลุพระโสดาบันพร้อมกัน ด้วยความอิ่มเอิบใจและเลื่อมใสในพระธรรม นับแต่นั้นมาพระนางสามาวดีและเหล่าบริวารทั้งห้าร้อยนาง จึงพร้อมใจกันถือศีลปฏิบัติธรรม นอกจากนี้ พระนางยังได้มอบหมายให้นางคุชุตตราไปฟังธรรมทุกวัน เพื่อกลับมาแสดงธรรมให้พระนางกับบริวารฟังด้วย พระนางสามาวดีพร้อมด้วยบริวาร ตายด้วยการถูกเผาทั้งเป็น พระนางสามาวดีนั้นแม้จะเห็นเปลวเพลิงกำลังลุกลามเข้ามาใกล้ ก็ไม่ได้ทรงหวั่นไหว กับรับสั่งให้เบาบริวารตั้งจิตเจริญเมตตา แม้ท้ายที่สุดทั้งหมดจะจบชีวิตลงในกองไฟ แต่ก็ต่างบรรลุธรรมขั้นสูงไปตามๆกัน เหตุแห่งการตายของพระนางสามาวดีนี้ สืบเนื่องจากกรรมเก่าเมื่อครั้งอดีตกาลคือ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี ได้ถวายภัตตาหารแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแปดองค์เป็นประจำ และพระนางสามาวดีกับหญิงสหายห้าร้อยคน ก็เกิดอยู่ในพระราชนิเวศนั้นด้วย ได้ช่วยกันทำกิจบำรุงเลี้ยงพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งแปดนั้น ต่อมาพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ได้ปลีกตัวไปเข้าฌานสมาบัติในดงหญ้าริมแม่น้ำ ส่วนพระราชาได้พาหญิงเหล่านั้นไปเล่นน้ำกันทั้งวัน พวกผู้หญิงพออาบน้ำนานๆก็หนาว จึงพากันขึ้นมาก่อไฟที่กองหญ้าผิง พอไฟไหม้กองหญ้าหมดก็เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าถูกไฟไหม้ ต่างก็พากันตกใจ เพราะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าของพระราชา ด้วยเกรงว่าจะถูกลงโทษ จึงช่วยกันทำลายหลักฐาน ด้วยการหาฟืนมาสุมจนท่วมองค์พระปัจเจกพุทธเจ้า จนแน่ใจว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเผาไม่เหลือซากแล้ว จึงพากันกลับพระราชนิเวศ ความจริงบุคคลแม้นำฟืนหนึ่งพันเล่มเกวียนมาสุม ก็ไม่อาจที่จะเผาพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ ในดังนั้นในวันที่เจ็ดพระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากสมาบัติ แล้วก็เสด็จไปตามปกติ ส่วนหญิงเหล่านั้นเมื่อตายแล้วถูกไหม้ ในนรกหลายพันปี พ้นจากนรกแล้วถูกเผาอย่างนี้อีกหนึ่งร้อยชาติ นี่เป็นผลกรรมของพระนางสามาวดีกับหญิงสหาย จะเห็นได้ว่าการที่ไฟลุกไหม้พระปัจเจกพุทธเจ้าตอนแรกเป็นอุบัติเหตุ ไม่มีเจตนา ไม่มี กรรม แต่ด้วยความกลัวต้องการทำลายร่างของพระปัจเจกพุทธเจ้า ตอนหลังนี้มีเจตนามุ่งมั่น จึงทำให้กรรมนี้ส่งผลหนัก ด้วยพระเดชานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัยพ่อแม่พระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายรวมทั้งบุญบารมีกุศลที่ท่านทั้งหลายได้อบรมสั่งสมมาโดยลำดับนับจนถึงวาระขณะนี้จงมารวมกันเป็นกำลังพันบันดาลให้ท่านทั้งหลายปราศจากสัมภโลคาพาธภัยพิบัติอุปสรรคอุปัทวะอันตรายนานับประการให้ได้มีจิตใจชื่นบานแจ่มใสในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้สำเร็จในสิ่งที่ประสงค์อันงดงามตามที่ปรารถนาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้